โอเคทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชามาวิก้ากันนะ หลังจากที่เรารอคอยมานานเนาะ ต้องบอกก่อนว่า สำหรับการเปิดครั้งนี้แอบไปเติมแพ็คกลางๆมา1แพ็ค คือถ้าเราใช้เพชรเราหมดนะเราก็จะใช้กองทุนสำรองอันนี้ในการเปิดนะจ๊ะซึ่งตอนนี้เพชรเรามีอยู่ 9,500 เนาะ เพราะฉะนั้นเริ่มเลย มาไหม ไม่มา เอาสิ เอากับมันสิ โอเค มารอลุ้น Sacrificial โอเค ไม่แย่ เอียนซาน โอเค
Hi there, I'm Iansan.
ได้เอียนซานนี่คือเลิศมากเลยทุกคน เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ควรเกิดขึ้นนะจ๊ะ ก็คือพูดไม่รู้เรื่องเลย มา เดี๋ยวขอลองเปลี่ยนเป็นเบนเน็ตดูนะ เทพไฟมาอัญเชิญเทพไฟ อีก10โร เริ่มเลย ทอง ทอง โอเค ม่วงนะจ๊ะ เฮ้ย แก เดี๋ยวนะ อันเนี้ยโรประมาณที่60นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เรากดไป40เรากดเล่นๆไปไม่30ก็40อ่ะ ก็คือแบบไม่มั่นใจนะทุกคน
What the fuck is this piece of shit?
คืออ่อมมากอ่ะอันนี้
No one.
มาเดี๋ยวเรานับ ตามที่เรากดในไลฟ์เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเรางง ก่อนอื่นนั้นขอเปลี่ยนที่ก่อน ขอไปห้องสื่อสาร อ่ะ เข้าไปเลย ห้องสื่อสารมาถึงแล้ว ขอไปนั่งบัลลังก์เทพไฟก่อนนะ ท้าทายอำนาจเวอร์ เผื่อที่ว่าเพื่อมาวิก้าอาจจะมา ไป น้องคินิช ทำหน้าที่สิ อ้าวทำไมแหลกเอ่ย อัญเชิญเทพไฟ อ่ะกดเลยจ้ะอย่าเม็ด เริ่มเลย <laughs> ก่อนที่เนี่ยเราไปดูประวัติก่อนนะ อ่ะ ยังไง เรากดไป45บวกกับอีก20กลายเป็น65โรแล้ว65โรงั้นเรามากด tier 1ไหม อ่ะโรที่66ไม่มา เพราะเราต้องเก็บเพชรเนาะเรากด tier 1ดีกว่า โอเคไหมทุกคนอาจจะเม็ดหน่อยนะ67ไปเลย ไม่มา ลึกนะลึกทุกตู้เลยหลังๆเนี่ย68ยังไง โอเคม่วง68ได้เชียงลิงโอเคน่าจะ C6 แล้วเนาะ69ป่ะ69ไม่มา อุ้ยตกใจหมด โอ้ยแกแต่ว่า70แล้วนะ สายุหนูมาทำไมลูก สายุเนี่ย C ที่100ละ อันนี้โทเท่าไหร่แล้วอะทุกคนนับไม่ได้แล้วอะ71ปะ ไม่อยากนับแล้วอะทุกคน 72เหรอ72โอเคไม่มา72ยังไม่มานะจ๊ะ73ไปเลย เค็มมาก เอ๊ะ ยังอีกเหรอ คุยทุกคนเดี๋ยวนะทำไมลึกจังอะ ไม่เอาลึก โอเคทองมาแล้วทุกคนโอ้ my god มาวิก้าเย
With the flames to guide us across time,
่ เอาจริงลุ้นมากทุก คน
we took a land shrouded in darkness and used our own blood and tears to forge it into a home.
คือมาวิก้าเนี่ย บอกก่อนการกดตู้เนี้ยเราไม่มีการันตีนะ
Now our journey continues,
โอเค เราได้เทพไฟมา ละ
and a new chapter awaits.
ถือว่าผ่านอยู่
As the current Pyro Archon, allow me, Mavuika, to light your way forward.
เราใช้ไปประมาณ 73 หรือ 74 โลนี่ แหละ ถือว่าชอบมาก ชอบมากๆ มา ไหนๆก็ไหนๆละ ลอง test ดวงอีก10 โลเอมิลี่ เอมิลี่10 โลเท่านั้นนะ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ ให้มันจบ ให้มันจบที่ตรงนี้ ทุกคนจะได้ไม่ต้องมาเจออะไรอย่างนี้อีก เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ขอร้องเอมิลี่ เอมิลี่มาเหอะ please เอมิลี่ เอมิลี่มาได้แล้วเฮ้ยแกถ้าได้เอมิลี่นะ ทุกอย่างจะจบ ทีมของเราจะสมบูรณ์ เชียงหลิงซี100เอมิลี่ มาเร็ว เอมิลี่หู เอมิลี่ มิซึกิอีเว
Hello,
น
I am Yumemizuki Mizuki, a clinical psychologist.
มา
If something's troubling you, feel free to talk it out with me.
เฮ้ยแก หรือว่ามิซึกิเนี่ย
I can banish even the darkest of nightmares from your mind without leaving a single trace.
นางเป็นแบบนักบำบัดจิตใช่ไหมฉันต้องไปพบแล้ว ฉันต้องไปพบมิซึกิก่อน
Oh,
เพราะว่าฉันเกลือมากเลย
you don't believe me? Well then, if you have a
อ่ะหยุดก่อนคุณน้อง โอ้ยแกมิซึกิ แต่เอาจริงนะได้10 โลถือว่าไม่แย่ปะ10 โล แปลว่าตู้หน้าเนี่ยเราจะกดอะไรเนี่ย เราต้องคิดดีๆ เพราะว่าเรามีการันตีแล้ว ซึ่งถ้าถามเรานะ สถานีต่อไปอาจจะเป็นยาย อ่ะดูเชียงหลิง ได้2 ดาวเต็มละ C6 ไปเลยจ้ะ ต่อไปสิ่งที่เราได้อีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรเอ่ย ไหนขอดูซิ เอียนซาน C0 มาวิก้า C0 มิสกิ C0 มาทุกคนขอทดสอบมิสกิหน่อย รู้สึกว่าไม่เคยเล่นอ่ะ เดี๋ยวอ่ะ เชียงหลิงรับจบหมด ก็คือตุยหมด เดี๋ยวขอหามอนแป๊บหนึ่งนะ อยากทดสอบมิสกิอ่ะ มิซึกิมิซึกิ ลองดูซินางทำอะไรได้
Time to relax.
เออตดใส่ไปหนึ่งที <laughs> สรุปทุกคนมิซึกิทำอะไรได้วะ คือเอาจริงเราไม่รู้นะว่ามิซึกิทำอะไรได้ เพราะตอนที่ตัวนางออกมา เราไม่ได้สนใจเลยอะ บอกตามตรงอันนี้ ต้องพูดตรงๆ เออ อ่ะ มีความตด ไหนเขาดู ulti สิ
Sweet dreams.
เออ
Bad dreams be gone.
<laughs> เป็นยังไงบ้างทุกคนสำหรับการสุ่มกาชาครั้งนี้เนาะ วุ่นวายมากเอาจริง แล้วไม่น่าเชื่อนะ เราจะได้มิซึกิมาเป็นของแถมเนี่ย แต่ถามว่าดีใจไหมก็ไม่ดีใจนะ คือถ้าได้เอมิลี่อ่ะมันจะดีกว่านี้มาก ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะ อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับผลกาชาของทุกคนเนี่ย ได้ตัวอะไรกันบ้าง โดนไปกี่ roll อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย